สวัสดีค่ะ นี่คือกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านกะลูบี ชื่อกิจกรรมเฮนน่าแสนสวย ค่ะ แล้วเรามาดูเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำเฮนน่าแสนสวยค่ะ
มีผมมีมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ปูนขาว
ปูนขาวสบู่ สีผสมอาหาร น้ำ
มีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างคะ
หั่นสบู่เป็นชิ้นเล็กๆครับ ใส่ในเกลือครับ
พอเสร็จหั่นสบู่แล้วมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
หลังจากหั่นสบู่เล็กๆก็เอาปูนขาวครึ่งช้อนใส่เลยค่ะ แล้วเอาสีสีผสมอาหารสองสองสองซองใส่แล้วใส่น้ำ ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ
เราตามไปดูเพื่อนๆกลุ่มอื่นกำลังทำถึงไหนแล้วค่ะ
กำลังทำ
แล้วสูตรนี้ใครเป็นคนคิดคะ
เพื่อนเพื่อนในห้องครับ
แต่ก่อนเพื่อนๆใส่เองหน้าทำเองหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ เรามาพวกเราไปซื้อที่ตลาดค่ะ หลังจากเรียนลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้แล้วเราก็จะทำให้หน้าใสเองค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเฮนน่าของเพื่อนๆใส่แล้วจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาทดลองกับดิฉันเองนะคะ
สิงโต
มาดูกันนะคะว่าเฮนน่าของเพื่อนๆที่ใส่แล้วจะสวยขนาดไหน จากเพื่อนนอกจากดิฉันและเพื่อนๆได้ใส่เฮนน่าของพวกเราแล้ว ยังมีบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่ใส่เฮนน่าไปด้วย
ใช่เหรอคะ
เดี๋ยวเราไปตามไปดูดีกว่า ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม
อ๋อผอ.นนทายาตีบินสิผอ.ของเรานั่นเอง
ผอ.ค่ะขออนุญาตค่ะ
ค่ะขออนุญาตค่ะ
เชิญค่ะนักเรียน ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะ ขออนุญาตดูเลขผอที่ทดลองใส่เมื่อวานค่ะ
เป็นไงคะสวยไหมคะ
สวยมากค่ะผอคะผอมีความคิดเห็นอย่างไรกับกิจกรรมเฮนน่าแสนสวยคะ
สวยค่ะ
ผอว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นความต้องการของพวกเราใช่ไหมที่ต้องการทำกิจกรรมนี้
ใช่ค่ะ
ก็อย่างน้อยก็ทำให้พวกเราไม่ต้องไปซื้อเฮนน่าที่เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ซึ่งราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทแล้วก็แล้วก็สีอาจจะไม่ได้สดอย่างที่เราต้องการใช่ไหมคะแต่ถ้าเราทำเองนี่สีถ้าเราเอาสีชมพูอ่อนสีชมพูเข้มหรือสีแดงเราสามารถกำหนดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นไงแล้วเราทำกิจกรรมนี้มีความสุขไหม
มีความสุขมากค่ะ
อืมแล้วก็ดีใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็ได้กลับไปทำที่บ้านใช่ไหมอย่างนี้ดูสิผอก็สวยนะคะแล้วก็ผอคิดว่ากิจกรรมนี้เราน่าจะไปทำอะไรที่นอกเหนือที่เราจะใช้ในโรงเรียนพวกเรามีความเห็นว่าอย่างไร
คิดเห็นเหมือนกัน หนูคิดว่าจะเอาเฮนน่าแสงสวยนี้ไปบรรจุใส่ถุงหีบห่อแล้วแล้วไปขายในชุมชน ได้หรือเปล่าคะผอ
อืมได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ได้เป็นความคิดที่ดีมากเลยเดี๋ยวผอจะเอาแนวคิดของพวกเรานี่นะไปบอกไปนิเทศกับคุณครูประจำชั้นของพวกเราอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะกิจกรรมเฮนน่าแสงสวยของพวกหนูและเพื่อนๆขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ถ้าหนูและเพื่อนๆมีกิจกรรมดีๆใหม่ๆจะมานำเสนออีกค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ